สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เล่นเกมไหมเนี่ยบิ๊กไบค์นะผมเป็น EP ที่ เท่าไหร่วะ EP 1นะผมมา เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะผม EP 1นะผม โอ้ผม ต้องโยกไปตามไปด้วยนะผม เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้คือเราต้อง กี่วิวะ17 16 5 4 3มาตอนนี้นะผม เอ้าเอ้ยเกือบตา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 ยเฮ้ย เอ้า อะไรวะ เอาใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เพิ่งเล่น โอ้โห ยากอยู่นะ บิดไปเรื่อยๆนะผม ไปหลบหลบหลบเออเกือบเกือบ เฮ้ยมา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 ตอนนี้นะผมคือ โอ้โหโอ้โห อะไรกี่วะเอ้ยเนี่ยทัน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  เออทันนะผม นี่นะผม ไปเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ ถนนแบบ โอ้โหโอ้โห โอ้โห มามาตอนนี้นะผมไปเรื่อยๆนะผม โอ้โห หมอบครับจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตาย เออเอาตายอีกแล้ว โอ้โหไม่ผ่านว่ะเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ไม่ผ่านแล้วก่อนเอาใหม่ทำไมมันยากขึ้นน่ะ โคตรมันยากโคตรยากอะนะผม ตอนนี้นะผมคือ ตอนนี้นะผม ตอนนี้โอ้โหเกือบโอ้โหเข้าโค้งแบบ เกือบแล้วอะนะผม โอ้โหจะทันป่ะ โอ้โหชนะครับจังหวะนี้โอ้โหชนะ 40% แล้วนะผม 40% แล้ว มาต่อ เอาให้ครบ100นะครับผม ด่านนี้จะยากกว่าด่านที่แล้วไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ต้องขับซิกแซกแล้วเดี๋ยวได้ไหม ต้องขับซิกแซกต้องขับซิกแซกได้ป่ะ โอ้โหโอ้โห ขี่บิ๊กไบค์นี่มันบิ๊กไบค์ป่ะไม่รู้อะ ขี่มอไซค์นี่มันดีอย่างนี้นี่เองนะผม จะถึงเบอร์2 1โอ้โหพอดีว่ะ ชนะ กี่วิอะ 60% กี่วิอะ อุ้ย1 วิ เกือบไม่ผ่านนะผมเกือบไม่ผ่านแล้วเมื่อกี้นะผม ใช่ป่ะ ต้องขับซิกแซกไปซิกแซกมา ต้องซิกแซกว่ะ เกือบ เอ้าตาย โอ้โหถ้าเป็นชีวิตจริงนี่โอ้โห ตอนนี้นะผมโอ้โหสีแดงนี่มันเทพซะด้วยโอ้โห ล้มขึ้นมาเลยโอ้โห ชีวิตเลยน่ะ ถ้าล้มขึ้นมา จะถึงเส้นชัยไหม โอ้ตาย เฮ้ย เอามันตายถ้าตาย2 รอบนี่ไม่ได้นะเอาใหม่ ฮะ ต้องขับซิกแซกเลยช่วยเลย วิด่านนี้ยากอยู่นะ ไม่ โหไม่ทันแน่เลยว่ะ เออเฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ ตรงนี้มีหิมะด้วยตรงนี้มีหิมะ เบาหน่อยนิดนึง เอ้ย เกือบ เกือบ ไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่ นี่อันนี้ดีกว่าปะ อยากลองแบบใหม่วะลองแบบใหม่ดีกว่า ครั้งนี้เป็นฮาร์เลย์ป่ะ คอปเตอร์ โอ้ยครั้งนี้มีย้อนสอนด้วย เอ้ยโอ้โหย้อนสอนแล้ว นี่อยู่เลนในอยู่เลนในเอ้าโอ้ไม่ได้นี่หว่า ยากกว่าเดิมอีกยากกว่าเดิมอีกยากกว่าเดิมอีก สิบยี่ เดี๋ยวก่อนนะ ยากกว่าครั้งนี้ยากว่ะ โอ้โหมันยากกว่าครั้งนี้ยากนะ ครั้งนี้นี่ยากว่ะยากจริงครั้งนี้ยากจริง เอาใหม่ 100% เดี๋ยวครั้งหน้าเล่นเกมนี้อีกต่อดีกว่า เกมหนอนเดี๋ยวเอาไว้เล่นคลิปอื่นแล้วกัน Yes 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 อือหืออือหือ วิเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน GTR เดี๋ยวแป๊บนึงเกือบโดน GTR เดี๋ยวก่อน เอ้ย อยู่ในเกมบังคับโคตรยากอะเดี๋ยวก่อนนะ จะผ่านไหมวะจะผ่านไหมจะผ่านไหม โอ้ตายว่ะ มันไม่ไหวว่ะ เอ้าอุ้ยไม่ผ่าน อะไรวะเอาใหม่ ทำไมด่านนี้มันยากขึ้นเนอะมันอ๋อมันย้อนสอนด้วยไงแล้วมันยาก แล้วมันยากด้วยไงทุกคนมันย้อนสอนได้ โอ้โห โอ้โหรถใหญ่เขาด้วย รถพลังเออ เกือบ ถ้าอยู่เลนกลางได้ไง ไม่ได้ด้วย ทำไมไม่ผ่านวะ เล่นยากว่ะ ถ้าผ่านได้จะผ่าน ไปเรื่อยๆนะผม อ๋อมันต้องซิกแซกถึงได้ทุกคน นี่เขาเลี้ยวทางนี้โอ้โหเกือบ โอ้โห50 วิทันปะวะ ทันดิต้องทันดิ เกือบตายเกือบตายเดี๋ยวก่อนเกือบตายเฮ้ย เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวชนะชนะชนะ10 8 7 6 5ชนะชนะเออชนะ ชนะทุกคนชนะ ชนะสักที 80% แล้วเดี๋ยวไป modify รถ นี่ เดี๋ยวไป modify รถนะผม ใส่ทองรถ อ๋อมาทางนี้โอ้โห เออ โอ้ยไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะเอาใหม่ เฮ้ย 100% modify รถได้ป่ะ โห นึกว่า modify อะไรโถ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แบบอย่างนี้ก่อนแล้วกัน เอาเป็นอันนี้ก่อนเลยผมสั่งไทยกับเวียดนามมาแข่งกันนะครับผม ตอนนี้แข่งกับไทยกับเวียดนามนะครับผมตอนนี้ มันตามมาข้างหลังว่ะ ไทยชนะไทยต้องชนะ นี่ชนะนะครับผมไทยชนะจบ อันดับเท่าไหร่วะ ไทยอยู่อันดับเท่าไหร่ตอนนี้ โนหนึ่งครับตอนนี้เดี๋ยวไป มีรถเลยที่อัปเกรดหน่อย โหเยอะดีนะ เยอะว่ะ ทำยังไงถึงจะได้รถนะ ตอนนี้เราก็ อันนี้น่าจะเป็น chopper หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผม รถอะไรสักอย่างมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ตอนนี้มันมีให้แต่งนะผม เดี๋ยวก่อนนะไทยตอนนี้ ไป มีสองด่านแค่นี้เองครับผม ลองไปสวนทางกันดิสวนทางอันนี้มันจะยากขึ้นนะผมมา ไทยกับญี่ปุ่นนะผมตอนนี้ไทยกับญี่ปุ่น สวนทางนี้จะยากขึ้น ไทยกับญี่ปุ่นโอ้โหต้องซิกแซกไป ต้องซิกแซกอย่างเงี้ยนะผม ไป ประเทศไทยตอนนี้ผมประเทศไทยนำครับตอนนี้ประเทศไทยนำ อุ้ย มาดูว่าญี่ปุ่นกับไทยใครจะชนะนะผม โอ้ เกือบเกือบเกือบ เฮ้ยไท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 ยชนะไทยชนะ นะครับผม ประเทศไทยชนะนะครับผมแข่งกับญี่ปุ่นเดี๋ยวมาดูต่อว่า เดี๋ยวมาดูต่อนะผมว่าต่อไปเราจะไปแข่งกับใครนะผมไทยกับประเทศอะไรวะ โอ้โหอังกฤษใช่อังกฤษปะวะ อังกฤษหรือยูเค ไม่ใช่หรือไม่ใช่ยูเค เฮ้ยอังกฤษ โอ้โหรถมันแรงนี่หว่า ผมไม่ทันแน่เลย รถมันยาวโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สู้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 มัน ชนะยังไงต้องชนะอังกฤษ โอ้โหจะชนะอังกฤษปะวะ โอ้โหต้องชนะอังกฤษดิ ชนะอังกฤษดิชนะอังกฤษ ชนะอังกฤษชนะอังกฤษเลย ชนะอังกฤษ เฮ้ยต้องชนะอังกฤษดิเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วอย่าพึ่ง อย่า โหแม่งเลยไม่ทันแน่เลย โอ้โหไม่ทันว่ะ ไม่ทันว่ะ โหไม่ทันว่ะ โหไม่ทันว่ะ ไม่ทันอังกฤษว่ะอังกฤษทำไมรถแรงจังวะ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวมาดูประเทศอื่นบ้าง ต่อไปจะเป็นประเทศอะไรดี ไทยกับ อะไร ฝรั่งเศสโอ้โห รถแรงด้วย แฟน โหรถแรงซะด้วย ห้ามพลาดเลยกูต้องซิกแซกเลย ไทยกับฝรั่งเศสนะผมมาประชันกันนะผมไทยกับฝรั่งเศสนะผม เฮ้ยตอนนี้ไทยนำนะผมฝรั่งเศสตามมานะผมตอนนี้ นิดนึงนะผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเกือบเกือบเกือบ โอ้โห เกือบเกือบ เกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้โหตอนนี้นะผมคือจะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอ้าโอ้ตายตายอย่าพึ่ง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 เร็ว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  โอ้มันจะประชันเอ้าไม่ทันว่ะ ทันป่ะ ไม่ทันว่ะทุกคน ทันป่ะโอ้โหอันดับสองไม่ทัน ไทยกับอะไรต่อ โอ้โหบราซิลซะด้วยทีมฟุตบอลไม่ใช่ทีมฟุตบอล ทีมบราซิลซะด้วย ทีมบราซิลซะด้วยตอนนี้นะผม โอ้ตอนนี้นะผม โอ้ตอนนี้ ผมต้องซิกแซกไปซิกแซกมานะผม โอ้โห หลอกมันนะผม โอ้โหเอ้าตายตายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนีหนีหนีเร็วเร็วเร็วโอ้โหไม่ได้แล้ว โอ้โหมันไกลแล้วว่ะ ฆ่าตัวตายเลย ฆ่าตัวตายแล้วไม่ ไม่อยากแข่งต่อเลย ประเทศไทย แรกๆก็ชนะอีกหรอกแต่ต้องซื้อแล้วต้องซื้อใหม่แล้ว โอ้โหชนะแล้วว่ะเอาไงดีนะ เอาใหม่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 ต่อไปเอาใหม่ เอาใหม่ดีกว่า modify เลย โอ้โหอะไรวะ มันอันดับสองอ่ะเอาใหม่ ต้องไป modify รถนี่ไง เออ ไม่ได้ เอาเล่นเอาเหมือนเดิมนี่แหละ ไทยกับเกาหลีใต้นะผม โอ้โห แรงซะด้วยของเกาหลีใต้ ของเกาหลีใต้แรงซะด้วย เกาหลีใต้กับไทยนะผมครั้งนี้จะมีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะครับผม ตอนนี้นะผมไปเรื่อยๆนะผม โอ้โหโอ้โห โอ้โหรถแม่งแรงซะด้วย modify รถนะผม modify รถหน่อย โอ้โหโอ้โหเกือบเกือบเกือบ นี่ชนะชนะเร็วชนะชนะป่ะ ชนะครับ ชนะเกาหลีใต้นะผม ถึงเราจะชนะอังกฤษบราซิลฝรั่งเศสไม่ได้แต่เราชนะเกาหลีใต้ได้ นะผม ต่อไปไทยกับอะไรดี ไทยกับ โอ้โหอังกฤษ เฮ้ยรุ่นเดียวเลยนี่หว่า ไทยกับอังกฤษเหมือนกัน รถคันเดียวรถรุ่นเดียวกันเลยนี่หว่า เออรถรุ่นเดียวกันเลย รถรุ่นเดียวเลยนะผม รุ่นเดียวสีเดียวกันเป๊ะเลยนะผม มันจะคะแนนมันจะสูสีกันเหรอ เฮ้ยเกือบ รถไป เอาตายตายอย่าพึ่งอย่าพึ่งตายอย่าพึ่งตายอย่าพึ่งตาย หาย โอ้โหมันไม่ได้ว่ะมัน โอ้โหมันล้มอ่ะแล้วมันเสียเวลาล้มอ่ะดิโอ้โหทำไมอังกฤษมัน อังกฤษกับบราซิลต้องแก้แค้นซะหน่อยละนะผมอังกฤษกับบราซิลเดี๋ยวคราวหน้าเจอแน่ โอ้โหเอาใหม่ไทยกับ อะไร เอ้ยอังกฤษเหมือนเดิมเลยว่ะ ครั้งนี้ขอแก้มืออีกครั้งละกัน โห แต่ละอย่างโห ทำไมมันล้มง่ายวะ ไม่ได้ไม่ได้อย่าโอ้โหแล้วรถเยอะซะด้วย อย่าเพิ่งขอไม่เอ้าตายว่ะ อย่าเพิ่ง เอ้ยยังทันยังโอ้โหไม่ทันว่ะ มันจะถึงเส้นชัยแล้วไม่ เอออย่างนั้นแหละเออนี่ชนะ เออ ชนะอังกฤษชนะอังกฤษได้แล้วนะครับผม ชนะอังกฤษได้แล้วมันล้มไง นี่เอาอีกรอบ มาต่อไป เอาเลนสวนเลย เอายากๆเลยนะผม อันนี้แข่งกับใครปะไม่แข่งอันนี้ไม่ได้แข่งกับใครนะครับผม เก็บไว้ก่อน เราต้องเอาเวลาให้ได้มากที่สุดนะผม เอาใหม่ โอ้โห modify รถใหม่ มา เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย เออ ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องนะผม เฮ้ยเพชรใช่เพชรปะ เออเพชรนะผมเพชร2แม็กแล้วนะผม โอเค เพชรหมดแล้วว่ะ เพชรมีเพชรปะโอ้โหไม่มีเพชร โอ้ไม่มีเพชรไม่มีเพชรเลยเหรอ อย่างน้อยได้ตังค์แล้ว นี่ครับปั่นครับปั่นให้ไว โอ้ตายว่ะไม่ ตายเร็วไป เร็วไปหน่อย ไป หูอยากได้คันแดงว่ะ ไม่ได้แล้วนะ ก็เป็นประมาณนี้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับถ้าอยากให้คลิปหน้านั้นเล่นเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผมบ๊ายบาย ง่วงมากเลยนอนก่อนนะผม